อ๋อเปิดไมค์แล้วโอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ หลังบ่ายกับมายคราฟนะครับโอเคก็วันนี้เรามาอยู่ กับเนซึโกะจังครับดูโอกัน2คนเนาะไป อันนี้ใครไม่รู้นะครับเสื้อขาวเนี่ย โอเคผมลืม login นะไป โอ้ผมมี3กล่องเลยวะครับ ไปเปิดเลย โอเคครับ กล่องแรกได้เลยครับ อันนี้คืออะไรวะ ของกระจอกเนาะ common สวัสดีเพื่อน ก็ วันนี้ครับเราก็ไม่ได้มากับเนซึโกะเนาะพูดเล่นนะครับมากับโบนัสนะ โอเคก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ยังไม่เล่นมินิเกม Lucky Island นะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่นเวลา6 โมงนะครับท่านผู้ชม ก็คือแบบว่าโอกาสเจอแบบ ฝรั่งก็จะเยอะนะครับที่มันเติมเยอะๆเนี่ยเห็นไหมครับเพราะนี่เป็นเซิร์ฟของฝรั่งเนาะ ป้าบ อะไรวะครับอ๋อ skin โล่ไป นี่ครับ เห็นไหมครับผมจะบอกให้นะครับเห็นไหม ล็อบบี้มันจะขยายนะครับเพื่อรับ เขาเรียกว่าอะไร รับจำนวนคนที่มาเล่นเนาะไปโบนัสพร้อมยังครับ
พร้อมเสมอครับ
เยส โอ้โห ท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักเนาะ ติดต่อหลังไมค์กับโบนัสได้เลยครับเดี๋ยวผมทิ้ง Facebook ไว้ให้
ผมก็ยังมีปัญหาอยู่นะครับ
อุ้ย ก็คือรถไฟชนกันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยังไง หลายคนไม่มีปัญหานี้เนาะ
ไม่มีเลย
มัวแต่โม้ครับเราอยู่ด่านอะไรครับด่าน A10 เนาะ ด่านอะไรวะครับ อ๋อ
อ๋อ
ใช่อันนั้นป่ะไอคนที่มันหลบใต้หลังคาป่ะ
เออ นักฟุตบอล
ใช่ไหมมัน A10 ป่ะมันดูทรง A10 สุดละด่านนั้นอ่ะ
น่าจะใช่
นี่เป็นไงครับ ตอบกบเกลื่อนนะครับ
<laughs>
นะไอ้ผมพูดจริงไงผมทิ้ง Facebook ให้นะครับ
โอ้
ปรึกษาเรื่องความรักได้เนาะสำหรับใครที่อกหักไปดูคลิปนี้
เอ้ยเอ้ย
ไอ้เฮ้ยนี่คืออะไรถ้าโบนัสตอบช้านี่คือไม่ต้องแปลกใจนะครับเนื่องจาก เขาต้องตอบแชทอะไรเยอะอยู่แล้วเนาะ ไปเอาเป็นว่าเรามาดูผมเล่นเกมเลยว่ะโบนัสก็
ทำงาน
นอกจอนะครับนอกไมค์นะไปคุยกับโบนัสเองเลยเนาะ ก็ตอนนี้เรามาสนุกกับ Minecraft ดีกว่า ไปโอ้เปิดมาได้ดาบเลยครับไป ก็เหมือนจะไม่มีคน มียศป่ะครับแต่ว่า เหมือนมันจะไม่โหวต โหมดอื่นมาเลยครับ ก็คือได้เล่นโหมดธรรมดาเองครับโอเคคุณน่าขึ้นไปแลกของเนาะ NPC อ้าว ใครเปิดได้อันนี้ครับ มันเรียกว่าอะไรนะ อุกกาบาตใช่อุกกาบาตอ๋อ เหล็กบักเหล็กบัก เอาโบนัสผมมีรองเท้าให้ครับ เฮ้ยอันนี้มันดาบว่ะ ก่อนนะรองเท้าวันนี้ครับโอเคจัดไปเนาะ โบนัสต้องการเลยครับเดี๋ยวผมจัดให้ วิด่านนี้ผม มันต้องใช้ pickaxe ป่ะครับ ผมว่าอย่าผมค่อยคราฟดีกว่าเนาะดูสถานการณ์ ผมแบ่งอันนี้ให้โบนัสอีกครึ่งหนึ่งแล้วกันโบนัสเอานี่ ไปเหล็ก1ชุดนะครับ9ไม่ใช่1ชุดดิ19ครับเฮ้ย1 1 19อะไรคือ19บ้าเอ้ยผมมึนแล้วครับ ให้ตายสิ
นี่คือแอคแดง
โอ้เหมือนจะมีคนอ้าว
ที่แอคโอ้ย
อะไรวะหมูอยู่นี่ผมเกือบตายครับโอ้อะไรวะ
โอ้โห โอ้ย
ผมเกือบตาย เลือดผมเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหี้ย เกือบตายครับ ไอ้ยาไอ้ยา ผมนึกว่าโบนัสทรยศครับ อะไรวะโอ้ขอบคุณครับ ตกใจเบิร์ดโบนัสเอาไปครับผมไม่ใช้โล่เนาะ โอ้โห แต่ว่าถ้าอยู่อย่างนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะ
เกือบตาย
เพราะว่าอุกกาบาตเนาะ อย่าโดนซ้ำตายเลยครับ ตายคือตายจริงโบนัสมีเกาะครับเห็นไหม มันมีเกาะอยู่นะครับโบ เป็นหุ่นไล่กาเนาะดูเอา โอเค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  ไม่เอาผมเอาอะนะหุ่นไล่กาไปเอามาครับสวยอย่างนั้นแหละ เสียงอะไรตุ้มตุ้มโบนัสเอาชุดเกาะไปครับป้าบโอเคเนาะ เอ๊ะหลังคาจะระเบิดหรือเปล่า เสียงโคตรใกล้เนาะ เอ๊ะอะไรวัด อ๋อเพื่อนเปิดกล่องด้านบนครับ ไปผมอยากไปฆ่าหมูอะครับ ถ้าเราฆ่าหมูมันจะ ได้ของอะไรดีหรือเปล่า เหมือนได้แค่ชุดเกาะกากๆของมันเนาะแบบ จำพวกอะไรอะ เกาะทองอะไรของมันนะครับกับหมวกกันไฟเนาะกันไฟนี่คือกันของจริงนะครับแบบไม่เจ็บเลย คุณเดินลุยไฟได้เลยอะถ้าได้หัวมันนะ บ้านหลังนี้ป่ะครับโบนัสเฮ้ยแป๊บนึงผมได้ NPC โอเคโอเคโอเคเพื่อน สุดจัดครับเอ้ยโบนัสเต็มยศยังครับเกาะเต็มยศยัง
ยังครับยัง
อย่าผมแลกให้เพื่อนเลยดีกว่าผมเห็นเพื่อนตัวเปล่าแป๊บนึงนะ
โอ้ยโอ้ย
ใจเย็นโบคุณต้องอยู่มาแบกผมก่อนนะครับ
ฮะ
เอา NPC ตัวไหนวะครับ อุ้ยอย่าเพิ่งตายไอตัวนั้นป่ะครับที่มันเจ็บเดี๋ยวก่อนนะ ตัวนี้แหละครับเดี๋ยวผมแลก ให้เพื่อนแป๊บ นายก็รีบรีของดีเพื่อนนั่นแหละ โอเค หวังว่าเพื่อนจะไม่ตายก่อนนะครับเห็นมันไปกลางละ อุตส่าห์หวังดีกับมันเนาะ โอเคแลกได้แค่นี้เพราะฉะนั้นเอาขวาน เผื่อมันจะใช้ขวานเนาะ มีอะไรอีกเพื่อน นายมีของดีอะไรอีก จัดมาครับดาบโบนัสมีดาบไหมครับ
โอ้โห
What happened
ระเบิด
เฮ้ยผมดาบอันนี้คือแรงเท่ากับดาบเพชรเลยครับ ชาร์ปดาบอุ้ย อะไรวะอันนี้แรงกว่าดาบเพชรหรือเปล่าครับ
โอ้โห
เดี๋ยวก่อนนะ
จะตาย
โบนัสใจเย็นนะอย่าผมจะขุดรูนะครับมาสู้กับมันมาดีเพื่อน เราเจอนะ
อ้าว
ICU
ตาย
เอ้า โบนัสตายได้ไงวะครับ
ลูกหมูสามตัว
โอ้โหอ๋อมันออกมาจากรูตรงนี้ เห็นไหมครับโบ
โอ้โห
เวนเป็ดเห็นไหมเห็นไหมมันออกมาจากรูตรงนี้ครับโอ้โคตรแรงด้วยนะ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ
โดนจับ เออ <chuckles>
โอ้ผมได้ของโบนัสมาเฉยเลยครับ นี่ ของโบนัสก็แจมๆทั้งนั้นต้องเก็บไว้นะ ของแจมต้องเก็บไว้นะเพราะว่าเดี๋ยวศัตรูมันได้ใช้เนาะ มันจะระเบิดไฟใส่ผมหรือเปล่าไม่เป็นไรฮะมันคงไม่ตายหรอกครับ อ่ะโอเค โอ้หมูก็ ของกระลัวเนาะ ไม่ได้หวังพึ่งอะไรมากเนาะทีมเราเหลือ1คนแล้วครับ
หนึ่ง
กำลังพูดหยกๆนะว่าจะเอาของไปให้เพื่อนเนาะ เพื่อนก็รีบต่อไปจ้าง
หนึ่งรุม10ครับ
ตัวเปล่าเลยเนาะหรือว่าเขาจะมาสานต่อปณิธานหน้าหนูเนาะ อุ้ยผมก็มายืนจัดของตรงกลางได้ไงเนี่ยโอ้ทำไปได้ครับ เดี๋ยวเจอฮานูเกียนนะครับ วีโบนัสหรือเราจะใช้สเต็ปเดิมครับที่ว่ามันไปหลบมุมหลังคาเนาะ ว่ะ จริงครับ ไปอยู่ตรงนั้นแล้วก็ตีมันตกดีกว่า นี่ไงผมมีแค้นต้องชำระครับ สักครู่ มาดีเพื่อนมันก็ตีแรงเอาเรื่องนะครับ Enderman เนี่ย โอ้ ถึกด้วยนะครับ ทำเป็นว่าไป จะว่าไปผมไม่มี อะไรเลยอันนี้ก็จำเป็นนะครับเดี๋ยวก่อนนะทิ้งอันนี้แล้วกันเนาะ เผื่อได้แอปเปิลนะครับ เผื่อได้แอปเปิล เหมือนจะมีคนไปแย่งผมอยู่แล้วครับด้านบนนั้น มากกว่านั้นก็คือผมไม่มีธนูด้วยสิ เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ แล้วผมจะไปยังไงเนี่ย เปิดกล่องโชคดีนะครับเผื่อได้ ผมอยากได้ธนูอะครับ
หลังเข้าครับหลังเข้า
อุ้ยอะไรวะผมแลกของอยู่เดี๋ยวก่อนนะ
เอาตีกันแล้ว
มันสู้กันอยู่เหรอครับเดี๋ยวก่อนนะผมรีเลือดไป เอาเพื่อนทำไมตรงนี้ทำไมอ่ะ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะใครยิงผม ผมเจอละ
โอ้โห
เฮ้ยผมไม่น่าฆ่าหมูเลยว่ะเมื่อกี้ผมเอามาเป็นแบบ เอามาแบบกันตายอย่างดีเนาะอยู่บนนี้สู้กับมันแหละมาดิ โอ้โห มันก็โคตรโฉดว่ะครับ ไม่รู้ผมอยู่ไหน โอ้อะไรวะอะไรวะแท็บแท็บ อะไรวะแท็บแท็บ
เอาขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับ
มันขึ้นมาทางไหนเนี่ยโอ้ผมหลอนเลยอ่ะ โอ้นั่นไง โอ้มาละมาดิมาดิมาดิโอ้มันวิ่งเร็วว่ะครับ โอ้เฮ้ยมันใส่ผมรัวว่ะมันใส่ผมแบบแรงๆแล้วรัวๆด้วยก่อนนะมันหิว เฮ้ยผมฟันไม่ค่อยโดนว่ะมันรัวป่ะครับอ้าว
โอ้
อุ้ยก่อนนะผมอุดทางขึ้นก่อน โอเคโอเค
ครับปื้มกุมความได้เปรียบนะครับ
โอ้โหเอาอะไรมาพูดครับ มันรู้จักคำนี้นะครับเฮ้ยของดีป่ะครับผมอยาก ลงไปเปิดใจแทบขาดครับเหมือนมีคนมาครับเหมือนมีคนมาครับ
ครับครับครับ เฮ้ย
เฮ้ยผมอยากเปิดหมูอะ ทำไงดีวะ โบนัสผมมีแผนละ ไอสิ่งนี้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 ใช่ใช่ใช่ไม่สิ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  เขาเรียกว่าอะไรนะปุ่มระเบิดปุ่มระเบิดโอเคโอเคมีระเบิดของโบนัสหรือเปล่าครับ ผมเจ็บปะเนี่ยผมเจ็บปะเนี่ย โอเคครับแม่ผมบอกว่าข้าวผมมาแล้วเนาะผมพร้อมกินข้าวแล้วแต่ว่าผมก็มาทำคลิปให้ก่อนเนาะ อวดดีเพื่อน มันก็ยังจะยิงผมได้อยู่เนาะ ให้ตายสิ ไม่ใช่ผมไม่อยากใช้เอาไงดีครับโบ เดี๋ยวก่อนนะ จุดระเบิดไปเลยดีไหมครับ ระเบิดมันก็จะตกไปหรือเปล่านั่นไง หย่อนระเบิดนะครับแถวบ้านเรียก โอเค เหมือนคนนึงจะว่าไงครับผมเห็น ใช่ไหมมันย่องอยู่หรือเปล่าตะกี้ผมเห็น
ใครมา
คนนั้นผมใส่ได้ป่ะครับเหมือนธนูมันไม่มีให้เกียนละ ครับโอเคข้าวผมมาแล้วเนาะโบนัสได้ยินไหม
หลัง ไม่ได้ยินครับ
ก่อนนะก่อนนะก่อนนะ ปั๊บ นายมีแต่ธนูเหรอเพื่อน ปั๊บปั๊บ สเต็ปนายดีเหมือนธนูหรือเปล่าแค่นั้นแหละอ้าวอะไรวะใครระเบิดอะไรระเบิดผมงง ก่อนนะผม โอ้นั่นไงครับ อียะ
เอ้า
ผมมาไกลได้แค่นี้แหละครับ ไป จัดไปโอเคครับด่านอาร์ต เฮ้ยสวัสดีครับโบนัสเหมือนเน็ตผมแหลกปะ
ไม่ทราบ
หรือว่าจังไดหรือมันเพิ่งเข้าเซิร์ฟ
เพิ่งเข้าครับ
โอเคโอเค ด่านนี้ครับผมจะบอก trick ท่านผู้ชมให้ รู้ไหมครับด่านนี้อะไรโกงสุด ด่านอาร์ตเนี่ย
อะไรครับ
ผมจะเฉลยเลยครับก็คือธนูระเบิดครับเพราะว่า ตรงฐานกับตรงก่อนตรงกลางพอหรือว่าอะไรไอ้รอบนอกอะ แบบ พูดยังไงดี คล้ายๆแบบวงแหวนดาวเสาร์อะประมาณนั้นครับ คือมันจะเป็นบล็อกชั้นเดียวเลยนะแบบชั้นเดียวอย่างเงี้ย ครับ ก็คือแบบพักมันระเบิดอะคนตกเลยนะครับ ด่านนี้ผมมีประวัติเยอะมากก็คือเวลาเล่นนอกจอกับโบนัสเนาะ เวลาได้จุดฟาร์มที่ว่าเพชรเกิดนะครับที่ว่าแร่เกิดเยอะๆนะครับ ขุดดิ่งลงไปนะครับผมนึกว่ามันจะแบบเป็นดินหลายชั้นอะใช่ไหมเนี่ยด่านนี้เลยเนี่ย ขุดลงไปปุ๊บนี่คือ ได้ดูโบนัสเล่นเลยครับผมบอกแค่นั้นแหละเห็นไหมเนี่ยมันจะน้อยอ่ะน้อยแบบน้อยส่วนนะครับที่มันจะเป็นพื้นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นก็ธนูระเบิดจำเป็นมาก หวังว่าถ้าเปิดได้นี่คือแบบผมก็โอเคอันนี้ธนูธรรมดาครับก็ดีอยู่ ดีอยู่ดีอยู่ดีอยู่ โอเคครับ แถวจะว่าไปผมกับโบนัสก็เล่นมานานแล้วเนาะ ทำให้แบบ professional ไงเล่นไปเยอะๆก็แบบรู้ว่าด่านไหน trick ยังไง แล้วด่านนี้ครับด้านบนมีบล็อกเหล็กนะครับ ใช่ไหม ไม่รู้แต่ว่ามันมี lucky block ละ มันมีเหล็กไหมครับโบนัสด้านบน
เออ ไม่เคยไปเลย
วันนี้ ผมก็มีอันนี้ด้วยดิมีเขาเรียกว่าอะไรวะ ขึ้นไปทางนี้ได้ครับ โบนัสเปิดได้พอดีเลยกำลังจะ เอามาอวดท่านผู้ชม ไปจัดไปจัดไป ดวงก็เข้าข้างเราอยู่นะ ปับนั่นไงครับผมเห็นแต่ lucky block แล้วครับหนึ่งอัน เสียดินต่อมานิดหน่อยนะเพื่อแบบว่าให้เรารู้ที่เนาะ เพื่อแบบ โดนลุมอยู่อะเราไม่มีจังหวะไปตรงกลางได้เนาะเราก็มาเปิดตรงนี้ก่อน ปั๊บ ขึ้นมาตั้งนานครับอู้โบนัสดูสิ
ฮะ
ผมเปิดได้ปราสาทอีกครับโคตรสูงโบนัสดู ปราสาท ที่สร้างจากยอดครับก็จะเป็นอย่างนี้เนาะมันก็จะสูง แต่ว่าศัตรูมาอยู่หน้าฐานคนหนึ่งแล้วโบนัสสังเกตดูให้ดีวิอันตรายครับอันตราย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันตรายจัดเลยครับเพราะว่ามันมีปีกเนาะแล้วมันก็เปิดได้ที่เรียกว่าอะไรนะ เปิดได้แตงโมสูงนะครับ มันสามารถขึ้นมาหาเราได้เลยนะครับ โอเคเอ้ยขอบคุณครับโบนัสรู้ใจว่ะ เฮ้ย สุดยอดโบนัสมีไม้ไหม มีหรือเปล่ามี stick ไหม โอ้ขอบคุณครับ โอเคผมได้ดาบละ มัน โบนัสไม่ต้อง craft pickaxe นะไม่ต้อง craft pickaxe เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปขุดทองให้ ผมเปิดได้ pickaxe ผมเมาเลยเนี่ย เดี๋ยวก่อนนะคลิปนี้ผมเบอร์ว่ะ เฮีย ไปเดี๋ยวผมไปเปิด ทองให้ ตรงนี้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  ปับ โอเคโบนัส เฮ้ยพอดีเลยครับโบนัส เดี๋ยวเรา โบนัสเอาไงดีโบนัสไม่ค่อยมีเกาะนะเพราะฉะนั้น เอาธนูไปแล้วกันเดี๋ยวผมจะทำเกาะแล้วไปใส่ แต่ว่าคนหนึ่งใส่ก่อนนะครับแล้วโบนัสก็ค่อยใส่ตามเดี๋ยวก่อนนะ กล่องคราฟอยู่ด้านบนใช่ไหม
อยู่ด้านหลังก็มีครับ
เหรออ๋อตรงนั้น โอเคโอเค เดี๋ยวผมก็จะไปใส่ก่อนเนาะเพราะว่าให้ธนูโบนัสไป แล้วก็ผมมีก่อดีกว่านะผมจะไปใส่ก่อน เฮ้ยโบนัสช่วยใส่ด้วยนะไม่ใช่แบบ อันนี้นะ ยิงธนูอย่างเดียวผมก็ตายอยู่นะดูจังหวะด้วย นะ ไป ขึ้นไปเปิดแตงโมแป๊บนึงนะครับ ใช่ไหมบนแตงโมนะครับมันก็จะมี lucky block อีกเนาะ อู้ได้หมาคุ้มอยู่ครับขึ้นมาถือว่าคุ้มอยู่ โอเคโอเค เราต้องเช็คให้แน่ใจนะว่าอุ้ยเผลอตีหมา ตายไหมวะ
ไม่ตาย
โอ้ เลือดมันลดเลยอ่ะผมรู้แค่นั้นอ่ะขอโทษขอโทษผมจะคลิกขวาลองว่ามันกิน แอปเปิลเฮ้ยแอปเปิลเฉยกินอะไรนะขนมปังได้ไหมนะ โอเคโบนัสตามมานะ เฮ้ยอันนี้กล่องระเบิดป่ะครับ อ๋อไม่ใช่ ศัตรูอยู่ด้านหน้าครับเกาะมันดีกว่าเราครับโบนัส เอาไงดี เอาไงดี ผมว่าเราไป
โอ้ยโอ้ย
เกาะอื่นครับเราลองไปเกาะอื่นดูก็ได้ครับ เผื่อว่าเกาะอื่นมันยังไม่ขุดแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ ขุดแบบทองอะครับ ผมจะมาทำเกาะดีๆเลย
หลังเข้าครับหลังเข้า
เฮ้ยโบนัสโบนัสมันข้างไหนวะหลังเข้า มายัง
โอ้ย
ไม่นะอ๋อหลังโบนัส ผมมาอยู่นี่แล้วโบโทษทีโทษทีเอ้านี่ไงครับผม นี่ไงที่ผมพูดโดนธนูระเบิดทีคือจบเลยเนาะด่านนี้
เมื่อกี้มันเข้าหลังเองแล้วมันก็มาตีเขาต่อ
เอาเหรอ อ๋อผมไม่เห็นนะไม่รู้อะบอกว่าหลังๆผมก็เลยไม่ดูนะแต่ว่าที่จริงมันกด F5 ดูก็ได้อะว่าแบบ มันมาด้านหลังหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่า ผมยังไม่ชำนาญเนาะ ผม เล่นแทบไม่ค่อยกด F5 เลยนะ แบบ professional ครับมันจะแบบว่าสมมุตินะผมจะแบบ ทำสถานจำลองสถานการณ์แบบสมมุติว่ามันชิปแล้วหลบอยู่ตรงนี้นะมันก็จะดูอย่างนี้ได้นะ ประมาณเนี้ย มันก็จะสามารถดูได้ดูแบบแอบข้างอย่างเงี้ย ก็ผมกด F5 ไม่ค่อยเป็นว่ะผมหา F5 ไม่ค่อยเจอนะ เดี๋ยวก็เด้งออกคลิปอีกนะครับอัดคลิปอยู่นี่ได้มาอัดใหม่เลยเนาะ ป้าบโอเคนะทางลัดเนาะ โอ้ย จัดไปอันนี้ด่านอย่าบอกนะว่านาฬิกาทรายว่ะด่านนี้
ครับ
โอเคผมเกลียดด่านนี้เข้าไส้เลยครับจนจำชื่อได้ละ อย่าว่าแต่ชนะเลยครับโบด่านนี้เราสู้ใครแทบไม่ได้เลยป่ะ
อือฮึครับ
มันไม่ใช่ว่าไม่อยากชนะนะสู้ไม่ได้เลยอ่ะ ให้ตายสิด่านนี้ นะผมจริงจังละ ได้ยินหรือเปล่าครับเสียงนี่คือแบบ เอามือตบแก้มเนาะ ดึงสติโอ้พรีเซนเตอร์อาดิดาสอีกแล้วครับ มาเพื่อนจัดไป หวังว่ากล่องจะดีนะครับอันนี้โหมดธรรมดาเนาะอย่าไปเปิดกล่องใกล้แล้วกันอุ้ยของดีของดี เฮ้ยเน็ตผมแหลกแล้วครับท่านผู้ชม กลางคืนมามันเกี่ยวหรือเปล่าแบบว่าเล่นเซิร์ฟฝรั่งเนาะ ไม่รู้นะเกี่ยวหรือเปล่า แต่ว่ามันคลิปนั้นอ่ะผมแหลกแบบหนักๆเลยอ่ะ มันคนได้กรอบพี่เปล่าครับ อุ้ย NPC อย่านะอย่าคิดสั้น ผมเห็นมันเดินแล้วใจคอไม่ดีเลยว่ะครับ หาดาบก่อนครับ โอเคมันขายแต่ชุดก่อนเนาะก็โอเคจัดมา โอเคชุดก่อก็ดีเลยครับชุดก่อเนี่ยอยู่เพื่อนเพื่อนอย่าดีดอย่าดีด อย่าดีดอย่าดีด อย่าบอกนะ ABC มันตกแล้วเอายังครับยัง เอ๊ของมันตันแค่นี้หรอครับ ผมซื้อมาเดี๋ยวโบนัส ผมซื้อของให้เอาไป ป้า มันขายแค่นี้แหละเนาะ ต่อไปก็ทำไม้ทำดาบทำหมวกโอเค ไม่ต้องทำไม้เขาเรียกว่าขุดไม้ใช่
เอ้าเดินไปแล้ว
เพื่อนไปบวกแล้ว
นี่ตายเรียบร้อย
ตาย สวย สวยโบนัสสวย โบนัสได้ support ว่ะ เฮ้ยมันมีของอยู่แต่ว่าไอ้ฝั่งนั้นมันมีธนูเกียนเปล่าครับ นั่นแหละที่ผมกลัวนะไม่ใช่อะไรหรอก ชุดเกราะไม่มีนี่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนั่นไง มันถือธนูมาแล้ว โอเคเฮ้ยธนูฮุกธนูฮุก มาดิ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 ผม มาดิมาดิแค่นั้นแหละ อ้าวนั่นไง กราบเรียนเชิญมันก็มาจริงเฮ้ยมัน step มันแปลกๆว่ะ step เองดีเกิน ผมจะบอกเลยให้ครับสำหรับวิญญาณคนตายเนาะธนูฮุกมันชาร์จเป็นล้านล้านวิเลยครับลองมาดูโบนัส ลองมาดูได้เท่าไหร่ละเห็นไหม
ยังไม่ขึ้นเลย
ธนูฮุกเป็นธนูที่ชาร์จนานสุดนะ เอ้ยคืนมาด้วยคืนมาด้วย <laughs> ขู่เอาของเพื่อนเนาะแลกกับดาวไหมเนาะ โอเคขู่เอาของโบนัสเฉยเลยอะ
รับดาบเมื่อกี้
แล้วของตะกี้คือแบบมันโดไปเปล่าครับ เฮียผมไม่ยอมละ โบนัสเอาไงผมฮุกไปใส่หลังมันได้นะเดี๋ยวโบนัสเราทำเป็นยิงธนูใส่มันเนาะ แต่ถ้าคนเล่นเป็นมันจะมีเซนส์นะครับจะรู้ว่าผมได้ธนูฮุกจากเพื่อนมันแล้ว หวังว่ามันจะไม่รู้ อุ้ยไอ้นี่มัน skin NPC ว่ะ มือโบนัสเฮ้ย
โอ้โห
มัน knockback จังวะโบนัสเห็นไหม ผมเลือดร้อนจังวะ
ใช่
โบนัสไม่รู้ครับ โบนัสเพื่อนเปิดก็เปิดตามแล้ววิ่ง แป๊บ
โอ้โห
โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ เหมือนเดิมนะครับรายการหลังบ่ายกับมายคราฟนะครับ ทุกเย็นเวลา 6 โมงโอเคนะครับโบนัสเมย์จะฝากไหม
ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ
โอเคนะครับเนซึโกะจังก็ยังยืนอยู่กับที่นะครับตั้งแต่คลิปที่แล้วเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ